อันนี้
แต่นี่
ยางซี่ยางซี่ ที่แล้วกันนะ ที่ผมติดใจมากเลยเนี่ยคือผมไม่เคยเจอผีไทยที่ไหนโดนไม้เบสบอลฟาด
คือ เอาลองดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบสบอลลงยันเบสบอลลงยัน เบสบอลลง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจูเนียร์กรวิทย์นะครับรับบทเป็นเล้งนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะสวัสดีค่ะเอ้ยทำไม
เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุกครับ
สวัสดีค่ะออนค่ะ Patchanan Jiajirachote ค่ะรับบทเป็นจีน
สวัสดีครับผมอภิวิทย์เรดอนนะครับผม
นี่ เขาเรียกว่าแขกเฟ
รับบทเป็นจูเนียร์นะครับ
โอเควันนี้เราอยู่หน้าชมรมซกเล็กนะครับ
ความลับ
เยี่ยม
ชนครับ
ซกเล็กของเราเนี่ย ไม่ได้มีแค่ปราบผี แต่เรายังมีเลือด มีทั้งเนื้อ และยังมีดีอีกด้วย เพราะเราคือซกเล็ก
เดี๋ยววันนี้พวกผมเนี่ยพาเที่ยวอาณาจักรของพวกผมเองก็คือชมรมนี้
ก่อนอื่น มาดูเลยครับโลโก้ซกเล็กของเราและสโลแกนรับปรึกษาเรื่องเหนือธรรมชาติและปราบผีทั่วราชอาณาจักรนะครับผมใครเจอผีก็นะฮะซกเล็ก
เอาน้ำไหม
มาแล้วครับซกเล็กฮีโร่ที่ทุกคนรอคอยครับผม
โอ้ยขาผมขยับไม่ได้แล้วครับมันไม่จะเดียวไม่ออกเหมือนกันเลยโอ้ย
ต้องบอกว่าชมรมซกเล็กของเรานะครับเป็นชมรมปราบผีนะครับผม
ครับผม
ซึ่งในเรื่องเนี่ย
ปราบผีครับปราบผี
น้องออนเขาเป็นผี
เป็นผี
ใช่ค่ะก็คิดว่าทำเป็นไม่เห็นพี่ต้องไม่เห็นหนูดิหนูเป็นผี
ทั้งเรื่องฉันไม่เห็นเธอเล่นอยู่สองคัดตลอดอ้าวเดี๋ยวพาไปดูชมรม
ค่ะ มา
มีหลายโซนมีหลายโซน
เอามาโซนแรกเลยครับนี่มานี่มานี่เลยครับ
เต็มค่ะ มาโซแรกโซแรก
นี่ฝ่ามือ
เห็นนี่ไหมครับนี่ต้นกัญชาของทีม
เอามาตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่
พ็อปนะครับผม
แอดฝากแอดด้วยนะคะ
ผมไม่รู้จักคุณจูเนียร์
ไปโซนแรกเลยขวามือ
นี่เรามีนางแบบพรีเซนเตอร์ของโซนผีไทยเราด้วยน้องริซซี่นี่น้องริซซี่
นางแบบที่พีหมายถึงคนนี้ใช่ไหมครับถือแล้วคอยด้วย ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ทำของต่างๆนานานะครับก็คือพวกเล่นไสยศาสตร์มนต์ดำแล้วก็จะมีแบบพวกข้าวสารเสกหม้อไหอะไรเงี้ยเต็มไปหมดนะครับ
คือนะหมดแล้ว
มีดหมอมีดหมอแต่ที่ผมติดใจมากเลยเนี่ยคือผมไม่เคยเจอผีไทยที่ไหนโดนไม้เบสบอลฟาดไม้เบสบอลฟาด
คือ เอาลองดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบสบอลลงยันเบสบอลลงยัน เบสบอลลงอักขระ
ปล่อยข้าวสารเสกใส่ มาอีกโซนหนึ่งไป
โซนนี้
นี่ก็เป็นเพื่อนอีกหนึ่งคนนะฮะที่คอยเข้าเซตให้เราตลอด
เขาชื่อว่า
เมื่อกี้เจอน้องริซซี่ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้น้องรุซี่
อ๋อเป็นผู้ชาย
เมื่อกี้เป็นริซซี่ริซซี่รุซี่
สวัสดีหน่อย
คือ
ค่ะ
หลายๆคนน่าจะเคยคุ้นเขาจากละครจากวงตอนเช้าช่อง 7เลยนะครับผมน้าผี มีใครเคยคุ้นดูน้าผีบ้างไหมฮะนี่ครับผีตัวจริงอยู่ตรงนี้แล้ว
น้าผีบอกว่าโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เอาไว้วาง
นี่เป็นเขาเรียกว่าอะไร research โซน research โซน research
อุ้ยทำไมดูมีความรู้จังอ่ะ
มีอุปกรณ์หนังสือเรื่องลี้ลับมากมาย
แล้วอันนี้คืออะไร
วางรุซี่
เมื่อกี้ริซซี่รุซี่
แล้วเนี่ย
อันนี้ อันนี้ ยางซี่ยางซี่ ทีละกันนะ
เอ้าเร็วเร็วออฟเร็วออฟ ออฟเร็ว
พาทัวร์
พาทัวร์ชมรมว่ามีอะไรบ้าง
เมื่อกี้เรากำลังแนะนำน้องยางซี่ใช่ไหม
ยางซี่
เป็นตัวละครที่สะดุดตาเวลาเข้ามาใน
สะดุดตามาก
เฮ้ยรู้สึกอายแทนเพื่อนอ่ะ
นักแสดงกันเองยังสะดุดตาเลยเวลาเข้ามา
สวัสดีครับ
เขาเป็นหัวหลักหัวตอของชมรมเลยนะ
โอ้ยพี่จูเนียร์ให้เขาแนะนำ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไป
สวัสดีครับเซนนะครับ เป็นหัวหลักหัวต่อยที่พี่เขาบอก
ก็คือเขาเป็นคนที่ปราบผีได้และเห็นผีอยู่คนเดียว
ในวันที่เราท้อแท้ก็มีเขาเนี่ยแหละครับเป็นคนที่ save เราไว้
พาทัวร์ต่อโซนนี้เป็นโซนอะไร
โซนนี้เป็นโซนที่เด็กผู้ชายหลายคนน่าจะรู้สึก enjoy มากเป็นโซนเกมเมอร์นะ เป็นโซนที่เรื่องหลักคือเล่นเกม
ใช้ได้จริงนะครับ ไม่อยากจะโม้ไม่ได้เปิดไฟไปสวยๆเล่นเกมได้จริงด้วย
มาเลยให้เขามาเลย แทงกูก่อแตกก็
แล้วก็หลังสุดตรงนู้นนะครับก็จะเป็นโซนที่เก็บอุปกรณ์
ก่อนปฏิบัติการครับ
กล้องวิดีโอมีระเบิดไดนาไมต์เอามาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
หม้อเขาเรียกว่าอะไรไหที่เวลาจับผีอะ
ลงหม้อลงหม้อนะครับจับผีใส่หม้อ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วนะคะผีแต่ละตอนของ Let's Fight Ghost มาจากเรื่องจริง
นี่ผีอะไรอ่ะนี่ผีอะไร
ผี
คุณโยนให้ผมงี้ผมรับไม่ทันเลย รับไม่ทัน
ร้อนร้อน
นี่ก็ไม่รู้นี่เป็นผีอะไรนี่เป็นผีความจำเสื่อม
ผีความจำเสื่อม
ตายยังไงจำได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยยังไม่ตายนี่
บ้า
ตายแล้ว
หนูตายแล้วหนูจำไม่ได้เอ้ยหนูยังไม่ตายเอ้ยหนูยัง
ตายหรือยังไม่ตาย
อันนี้ตายเดี๋ยวเอ้ยหนูความจำเสื่อมหนูจำไม่ได้ว่าตายหรือยังไม่ตาย
ช่างมันเถอะนะครับ
ตายไม่ตายไม่รู้ถ้าอยากรู้ต้องไปดูที่ Let's Fight Ghost นะฮะ
ดีมากเอยชนได้ชนได้
มาพูดสรุป
เลยมาคนนู้น
เอาเป็นว่าสรุปเลยแล้วกันเพื่อเราไปทำงานที่เรารักกันดีกว่า
ฝากติดตามเรื่อง Let's Fight Ghost นะครับผมครับผมเป็นซีรีส์ที่แบบครบรสเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดราม่าตลกนะครับผมแล้วก็มีความแบบ โรแมนติกของสองคนนี้ด้วยนะครับผมต้องรอติดตามให้ดีนะครับ
เหมาะกับทุกคนครับทุกเพศทุกวัยนะ
ครับผม
แล้วเจอกันครับผม
เย่เย่เย่
เย้